สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ
กันหนูบอกตรงๆว่า
สาวหนูนาเอาแล้วปอบเข้ากลางดึก <laughs>
กันคนแรกเนาะบ่เคยมี เรียนคู่ประตามาจากปี
ปอบเข้ากลางดึกพี่น้อง มาหอดจัดซอยจุกินผู้เดียวเลย ถ้าพี่อยู่กับเธอตอนนั้นพี่ก็จะใช่เธอทำให้พี่กินนะ
ไอ้คลอยเฮ้ยแต่หนูใส่อ่าง
ไอ้ไอ้ไม่
ใส่ไม้เลย
มัวแต่ขวาง
ไอ้ไม่
มัวแต่ความดูฝั่งนู้นไหมมันคล้อยหมดแล้ว
ใส่ไม้เลย
เอาว่างแหวนซะก่อนมองบ่มองมอง
เอาไหมครีม
เอา
ไม่หันมาเอาไปให้พี่อีหนูหัน
เซ็นก่อน
ใช้กับออยเดอร์ อย่าทาเพียวๆเด้อ แรกๆก็เพียวๆอยู่
ถ้าเอาตอนนี้400 บาท
เอาตอนนี้แหละใจเดือนหน้า
ไม่ต้องกินเยอะนอนเยี่ยว
โบหันโมอยู่ตะดะวันนี้
เอาอาจารย์มาเนี้ยอาจารย์มาหันมาที่เอาไปให้พี่อี
เนี่ยเอาตัวนี้
สาวหนูนามาปิดท้ายครัวนะคะวันนี้ จะไปหาเลาะทางไหนมาบู ไปเก็บของอยู่ไสก่อสิไปไสก่อบอก FC บังดู
จะไปอยู่ระยองแล้วค่ะ
เฮีย
ยังก่อผู้ใดจะไปอยู่ระยอง
สาวหนูนาบอกว่า
ไปหาผัวฝรั่ง
สาวหนูนาบอกว่า
พัทยาไหมผมขอพลังอ่ะ
เอาบ่
ระยองนี่โกเหอไม่ใช่ ไปฝึกงานบ่
จ้า
โอ้สาวหนูนาจะไปฝึกงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้เจอกันนานเลยนะทีเนี้ย
อันนี้ใส่เพื่อหยังนี่
สิบ่คิดฮอดติ
ใส่เพื่อหยังนี่
ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใส่ก็เลยใส่ให้มันหน่อยเดียว
อุ้ยน่าสงสารเนาะอุ้ยมีคนคิดแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาซื้อมาน่ะจะใส่ไปโมไม่กล้าใส่น่ะ
ทำไมอ่ะ เจโบใจเย็นเจโบ
เมื่อกี้ หยิบเก็บของทิ้งในห้องไงก็เลยจะหยิบใส่ถังขยะแล้วก็เลยใส่ให้หน่อย
แล้วแล้วแล้ว
เอา
เอา เดี๋ยวบัวไป
ถึงใจเจโบ
เอ๊ะอย่าเกะเด้อ
ที่จริงมีสองอันนะเพื่อนขโมยเอาไปอันหนึ่ง
พี่เคยลองซื้อมานะแต่พี่อยู่ไม่ได้มันระยุงระยังอ่ะ
ใช่มันเกะกะมากข้างหลังอ่ะ
มันเกะกะเออ
ใส่ได้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จับทิ้งเหมือนเดิม
จะ หั่นหมดนี่กินคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
หนูนาใจเย็น พอแล้ว
นิดเดียวเอง
กินข้าวไหม
หือพี่น้องเจ้าเบิงผู้สาวว่านิดเดียวว่าสั่นซอยจุกินผู้เดียวเนาะ หาใส่ได้พี่น้องมักบองสีมักบอ อุ้ย <laughs> ตายแล้วพี่น้อง
กินแล้วป่ะ กินแล้วนะ
กิน
เอาคำยั่วๆให้สักคำหน่อยวะ มีห่อผักด้วย อย่าว่าห่อผักเถอะ อ้าวแซ่บหลาย ใช่ปะ แจวมันมาขมหนูน่าใส่แจวอีก ชอบขมไหม อุ้ยถ้ากินเนื้อวัวมันกินเปรี้ยวไม่อร่อย
หนูไม่กินขมที่ไหน
วุ้นอาบน้ำแปรงฟันแล้วนะทุกคนแต่ว่าวุ้นเห็นหนูนากินแล้ววุ้นกลืนน้ำลายตามอีกแล้วแหม กินยั่วมากอ่ะ อุ้ยสุดยอดอ่ะ
พี่ตีบอกไม่แบ่งพี่ตีเลย
ผู้หญิงกินก้อย ผู้หญิงกินลาบกินก้อยชอบไหมคะทุกคน เบิ่งว่าพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ขันมีลาบเลือดให้ตาคักแม่นบ่
พ่อ
โอเคค่ะ คลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยวไปซอยจุ้กับสาวหนูนาก่อน บ๊ายบายค่ะ
ปั่นให้ไม่เป็นไรเสื้อพี่หนูยังมีเลย เดี๋ยวหนูให้พี่ใส่เขาได้